ไช่เห็ดคุเสือกับรถโมพี่น้อจับใหม่สต้าอีกเลยพี่น้องงันอางนกอตายังไม่มายังม่มาสต้ือลักแวเออเล็ดอุบุอู้อ้าวอ้าวตัวพี่น้อง กลับทักทายสบายดีพี่น้องกันนะพี่น้องเนาะสบายดีเด้อกลับทักทายสบายดีมาพี่น้องบัสชูโกทุกคนพี่น้องไอ้ขอพาะกับสองแก้วอะไรอีกคือเก่าพี่น้องมันนี่มันนี่บบาแก้วอยู่ที่บ้านคือเก่าพี่น้องอยู่บ้านบ่าแก้วคือเก่าเนาะมันนี้มาหาเลาะแย่ยใครมาแดงคือเก่าพี่น้องเนื่องจากว่าสกับขึ้นเพจหันอยู่ประเทศไทยนะพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็สดและมาพักพรมารักษาตัว ได้เดือนกว่าเลยพี่น้องอาทิตย์ครับขึ้นไปหาเงินหาคำอยู่เพื่อเละเหตุงานอยู่ฝั่งไทยคือเก่าพี่น้องเลยก็เลยมาหาเงี้ยใครมุดดอกมุดแดงก็มุอนี่พี่น้องเพื่อได้มาพากพี่พากน้องอยู่เพื่อเละทางนั้นพากเอื้อยอยู่ทางนั้นเนาะพี่น้องเนาะมนี้บาแกวอยู่ที่แคมเซยเมนำเซโดนพี่น้องบ้านบบาแกวเองพี่น้องเลยขี่รถลงมาจากเคลื่อนเบาแกวประมาณห้ากิโลเนาะพี่น้องเนาะขี่ลงมาหาแคมเซยหาเซโดนเม่นำแห่งนี่เป็นเม่นำที่กับเจ้าใส่ถ้ามาหากินพี่น้องตาม วิทีชีวิตเขตสนโซนนบดมันบานของแถวเขียนเบาแก้วนะ้องเนียงหนะอ่ะเมื่อนี้บาแก้วที่พาพพีพันองมาชมวิวบรรยากาศแถนนี้นะเพี่น้องอะไรก็หาเงียใ,นใ,นใครมุดดอกม,กมัแดงเลยเพี่น้องเลยไปเดี๋ยวบบาแก้วภาพเบิง่งบรรยากาศนี่วิวกระไดยุเพี่น้องป่าลา่าเลยเพี่น้องเป็นวังสงวนกระเจ้าเป็นวังห่วงหามเนาะเดี๋บาแก้วมาหาใครมดุดแดงพียงหนอเลยหเห็นหัางอยู่แต่ก็หังยางไม่ใหญ่พี่น้อง อั่งหนึ่งแล้วก็ซุซมอยู่ถุงผัวเนยน้องโอ้โหไวเหา่าบ่งน้ำกันพี่น้องเลยมาที่ได้จังหั่งที่โผลจังหังมันมากับเมียสองคนคือเกาพี่น้องแต่ว่าเมียยังเลาะหางอยู่ถุงเข่าก็เลยมาเลาะเบิ่งเท่านี้ถ้าไปเอ็งนี้จะเป็นหาดทรายพี่น้องเลยบรรยากาศเหมาะกับการชิงเขาโขเขาแกงพี่น้อง หนามไซด์ีเลยพี่น้องเนี่ยใ,ใกล้ๆอัดชิ้นๆเนาะจริงไซอุปป่าขุนป่าร้ายพี่น้องเนี่เขียนห่วงหามเนาะเขียนวังสงวนเ้าจะาน,นี่พี่น้องเลยบรรยากาศอันนี้เขาหามด้วยพี่น้องเด้อหามตึกแห่ไซมอ็อกหามตกเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะข้าวตะกี้เข้าวไปถึงหามเนี่ยตะกี้พระท่านเป็นวังสงวนแท้เลยน้ำขึน้นเต็มพุ่นพี่น้องเต็มตะพังทึ่งพุ่น เราเกลี่กรพากันมาสอนสะดุ้งนะพี่น้องสอนแยงใหญ่ๆเนาะมาดึงมาอย่างโอ้นสมัยนั้นหนามขึ้นเพียงนี่ใส่หม่องแทนนี่ถือดีพี่น้องตะกี้ใส่หม่องแทนนี่ถือดีหนามขึ้นพีเด้ตะกี้ย่ามพ้นแต่เถื่นพูดพี่น้องหนามขึ้นพูดได้คุ้งพูดได้เบ้ยนตะฝังเนาะเดี๋ยวมาแกะใส่เบิ้งงศาสนาได้พี่น้องเลยธรรมศาสตร์ป้าทุกต้นตัวใหญ่เลยพี่น้องเลย ทำจนเป็นวั่งติดธุตัวตัวใหญ่เลยทะพี่น้องเพราะว่าตกมาเลือนซเลือนหาพี่น้องทรงทรงกรนก็จะจะแขงเหื่อเนาะต่นี่แต่มุมสุดนี่แขงมาตะพุนพี่น้องแขงมาต่มุมุดพุนแล้วก็ะแขงขึ้นมาพี่เป็เสียนไส y ยี่หนี่แขงเหื่อหาพี่น้องตามมีดก็มี nhưng lấy cái lực buồn lắm à đẹp không hả hết đắt hàng người nội như hù chăm chăm tiếp khẩu nọ như thế ủ băng vâng lùm phù Bên hằng còn vô Cái xe có nhẹ đấy, hạng có Bên Bồn có bùi khô mùi như lùm vô như khô mùi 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 khô

Ô oh, phần mùa thương là phải phó hằng như hằng tu oh. phần đâu So đi mùa hằng là dùng đi. ô nhiễm thương phần <laughs> thương thương mùa thương tân đi. Ô thương mùa thương tân đi. Ô thương tân đi. thương tân áo Ô một thứ nhỏ yêu anh áp hai lúc bác mà đừng lụa luôn lên luôn xí đại luôn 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 นี่ว่าใคมหางนันนอมีใครอยู่เร้อพีมั้โอ้เหียไปเลยผมโอ้น้องเลยข้าวอยู่พืนดิบพี่เหี่ยได้นึ่งห่างตัวใครไล่แล้วนั้ยเนี่ยใครไล่ตัวห่างวัวเนี่ยใช่แล้วห่างใช่ าพี่น้องเราสั่งคอยคืนสิได้าเลยคอยไม<ห>่แต่ตื่นฮะพอถึงขึ้นก็หนึ่ง もうすぐもうすぐにもうすぐにでもうすもうすぐにでもぐもうにでもに ไปทางไหนอันนไปแล้วก็ตาจะไปฝุ่นเลยขึ้นแล้วล่างล่างยังขมบ้ามีห้างหนึ่งนี่เอ้าแล้วนี่ถุงตองก็แล้วลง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  ขึ้นเอาน้องเลยขึ้นเอานี่ขึ้นเนเอาห่างมแดงกันเ้เออถึงแล้วท่านะอโอ้ยอะไรนเหี้ยุ๊ฮเออเขาแล้วเขาแล้วเขแล้วอีกอีกหนข้นนี้กันตานมาถึก เออเออเออว้บันทึกค right oh, ือ enfin, ด right huh ิ๊กใายกระตาจะไม่ผ่านตัวนะฮะโอ้บมาถึกตัวกระตาถึกกระตาเท่านั้นพี่น้องเลยใายกระตาไม่ผ่านครับมันนะเออเลยนะโอ้และเติบอยู่ทุกคนฮะมุ้ย Nào đi Là bốc đây quá Bà là chỉ một kít thế nào ơi, thoa đây hạng của đây hả? thế nào phù? phù. Ừ. phù. động bằng phù. Ba, cứ Nam liện này, sung động ơi. เมื่อกี้เรลองขึ้นบางพี่น้องทีมาถอดกระติกก่อนพี่น้องเลยวงใหญ่แล้วเขลดหนึ่งหรือไรเติมเมนไปเบิดจตหรือไรเมนมันนดูคงมเพลตพี่น้องปุ๊บโอ้ได้เติมเด้อมันบเติรนะนี่คือจับบลูงใหม่โออืะ เงี้ยๆเราไม่กระสติเนี่ยบแล้อเนี่ยจะเอาตะล่อนี่เองนี่เนี่ยจะลองขึ้นบังพี่น้องเลยไปพูนพี่น้องเลยเนี่ยบอแก่จะลองขึ้นห่านบังพี่น้องเละมาแก่จะลองขึ้นบังพี่น้องให้บอลตังกลองแล้วก็ E มาหนึ่งกุมภาพันธ์ถือกระตาสิ่งนี <t <t ้ถือกระตาสิ่งนี้ถือกระตาสิ่งนี้ถือ้ยกระตาสิ่ยนอ้ยถือกระตาจัง

Nè tôi. Ừ. Một kẹo đến kẹo đây. Ôi. Ôi ơi. <laughs> ừ. <laughs> ừ. แตะตเอาหน่งนโอ้ออกไร้เลไลยหลลวหลวอยู huh. ่พอายู่ซื้อแล้วหน่ก็ไ้เน่ยก็ตมมันคุมันูลวบก็มันจะเหนยไปในอยู่ซื้อหักมัน่ันซื้อู่จะกระตั้ม้มมัตุว้าหนก็มีบัตรัซื้อหอมันห่ ไม่ได้หัางเลยก็มาจ่วยก็เพื่อคืออ่าน่านผุดผไว้ฟอมคู่ที่หัวเขาเปกลายม,ามันเมื่อไหร่้อดโจะแกะเสือจะีปน้องเย้ยมา,าคนาเลยง่ายครับ<ไ>ง่ายครับนั่งโต ห่างโตคนเราเป็นที่ห่างโตทุกคนเลยคอยังซ้ำซบพืนอยู่โอ้ห้แล้วลยขาม่เรียห่างโตบานห่างโตทุกคนห้างห่างนโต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 ห้างใหญ่ทุกคนเลย บ่่ะขันหมูห่างหลกดลายนี่ห่างแล้วนี่เนี่ยห่างแล้วห่างแล้วไปจับยืนใช้เป็นหนึ่งบ่ฮะคนมันยังใหม่ๆหม่ก็จะบ่ห่างหอก ห่างโตๆพี่น้องมงูโมแกะจะไปเลยใส่เสือบุป oh. wow, awesome. ื้นบัดเคาะมันแด้ยังเหยียบงายจนห้ามได้โอ้ห่างไปจักวะขันห่างลูกไล่ขนาดนี่ไม่มีหางไม่ได้เลยอ๋อต้นหางยใหญ่เลยพี่น้อง อ้ถือได้ยังถือนะได้แค่นันอู้หุของควรเงินโอ้ยแบบนี้ถือควรควรควรเงินโอ้โหน่าควรเลินควรเงินผีหนอผีคาบผีด เอาท้าวแก้ววิไลเนี่ยมูแดงเด้อแค้มเซตเด้อพี่น้องเอ้ยพุทธิพงอ์พูทที่่นพุดยศพูนเออเออเอเฮ็ดละบ่ท้าวแก้ววิไลเออเออถึกแล้วถึกแล้วเออเคาะเคาะเคาะเออพูนท้าวแก้ววิไลเฮ็ดพูนเสือกับพรมพี่น้องเอ้ยเมียพื้นผ้าอย่ากินไข่มูแดงบไปโลนันตีเลย หะฮันอ้ยกคอยได้ตีล <h àn> ูกพุ ok, dai, ่นโธ่หมอนี k, ่พุ่นแต่ใครตุ๊กตาถอะแล้วนะหันวังยานี่หันเออเออผ้าออกได้พุ่นบักลายพุ่นหันเนี่ยทำเบื้องนี่อีกฮันกระตาหันเอามาเบื้องนี่เอามาเบื้องนี่เถอะพุ่นลวหลวหลวหลวพุ่นเหาะ ก็รับกักแล้เต็มเออก็ไดาษโอ้โหกระเติมอยู่โอ้โหดี่จับเยื่อกูสจับเต็มเจับไหมเหรอเโอ้โหสไตล์อย่างไพี่น้องเยอะแยไหมเห็นเลยเราไม่ใส่เด็กแค่กันคนดูนั่นตัวน้ำฝนตอวน้นลายเส้นอ้ดเน่เ่เอาไรแล้วต่ผู้ใหญ่บ้า vậy thấy đừng làm nó món mà món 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 kẹo món món cái món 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 Ừ. Hết, Úp món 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 ทังเดียวอยานี neck. ้เห็นพลนตัวนี้เห็นพลนอู้นี่เปนไเราแกะกบหาดอ้าพีน้อง้วขากันก็ทุกคนตัดผ้ามาวนี้ม่หอดเทือนเลยทุกคนฝุ่แต่ายเติมอยู่ฝุ่นใครมันบ่อยาคอยติมพี่น้องไม่ได้ไครติมมันก็ได้นี่ตัวนี้มอยากติมกได้ไดไแต่ไครลิบแต่ไเติมพี่น้องอ้หุ่นใหญ่ เขาล้นป bon. uh, ุ oh. uh, ๊บหมาหอดแต่เรากลัวล้นยงมีเดเมมันก็ได้ไลยเติบพี่น้องฮัลโหลบุ๊บเอ้าเก็บนี่ครับเท่ว่าบุมมียังไลยพี่น้องมาหอดเทื่ยนไปทีเรียบร้อยเพื่อจะหอดเทื่ยนไอ้พวนปืนเบิร์ดปูนปืนเบิดแขนละผูนเพื่อจะได้อาหารสันช่งมากินพี่น้องเลยฝากกดไลค์กดจับจั๊กไขให้เราหน่อยเด้อผลใหญ่นี่เอ้าวพังไหนตี ເອີ້ປົນປິດຂໍ້ດຳຂໍ້ແດງເພື່ິຖາຍພີນອງບິງດນຂນຕປິດິນສບດີไขມດຕຕຶຕື່ອໄດ້ກຄກິບນພນຂດໍ້ດງບິດພດ